สวัสดีครับชาว droidsans วันนี้จะมาทดสอบเครื่อง WellcoM A แปดสิบแปด นะครับ เป็น Android housebrand เครื่องที่สองในบ้านเรานะครับ ตัวเครื่องทำจากพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติกขึ้นรูป ด้านหน้าเครื่องก็จะมีปุ่มรับสายนะครับ ช่องไมโครโฟน trackball ปุ่มวางสายนะครับ ปุ่มเมนู ปุ่ม Home ปุ่ม Shortcut Browser แล้วก็ปุ่ม Back นะครับ ด้านบนก็จะมีช่องลำโพงนะครับ มี proximity sensor กับ light sensor นะครับ ไว้ปรับความสว่างหน้าจออัตโนมัตินะครับ ด้านหลังก็จะมีกล้องขนาด ห้า ล้านเป็น Fixed Focus นะครับ แล้วก็มี แอล อี ดี Flash นะครับ ด้านบนก็จะมีแจ็คขนาด สามจุดห้า นะครับ ไว้เสียบหูฟัง แล้วก็เป็น small talk นะครับ แล้วก็ปุ่ม power นะครับ มีปุ่ม shutter นะครับ แล้วก็ตรงนี้มีรูคล้องสายด้วยครับ micro ยู เอส บี นะครับ micro ยู เอส บี port นะครับ ไว้ชาร์จนะครับในส่วนในการจะปลดล็อกเครื่องครับต้องกดปุ่ม power ด้านบนนะครับ จะ unlock screen นะครับ แล้วกดปุ่มเมนูนะครับ จะสังเกตว่าหน้าตา Vanilla Android นี่ถูก skin ไปแทบทั้งหมดเลยนะครับ สังเกตว่าปุ่ม App Drawer นี่ก็เริ่มอยู่ด้านข้างนะครับ มีจุดแสดงตำแหน่งหน้านะครับ โดยมีทั้งหมด ห้า หน้านะครับ ที่บนหน้าจอนี้เป็น widget นะครับ สังเกตนะครับว่าถึงแม้ว่าหน้าจอของ WellcoM A แปดสิบแปด เนี่ย จะมีขนาดมาตรฐานคือ Half วี จี เอ สี่ร้อยแปดสิบคูณสามร้อยหกสิบ พิกเซลนะครับ แต่ดูตรงปุ่มไอคอนครับ มันถูกขยายขึ้นมานะครับทำให้แบบดูใหญ่จนแทบดูเต็มหน้าจอเกินไปหน่อยนะครับ ปุ่มไอคอนทุกปุ่มครับมันถูกสเกลขึ้นมานะครับ ใหญ่ใหญ่กว่าปกติ แล้วมันจะมันก็ทำให้ดูหยาบด้วยครับ แต่การทำงานโดยรวมก็ถือว่าค่อนข้างรวดเร็วเลยนะครับ สามารถพลิกหน้าได้เร็วนะครับ กดเมนูเข้า setting นะครับ นี่ครับ เอ่อ ตัว WellcoM A แปดสิบแปด นี่จริงๆมี Thai Localization นะครับ คือเมนูไทยมาด้วยเลยครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นเมนูไทยดูนะครับ ภาษาไทยนะครับ เนี่ยครับ เป็นเมนูไทย เมนูไทยทั้งหมดเลยนะครับนะครับ แม้แต่แอปพลิเคชันก็ถูก rename เป็นภาษาไทยครับ เนี่ยครับ นี่ครับ แอปที่มากับเครื่องนะครับ จะถูกทำ localization ภาษาไทยไปด้วย คือกลายเป็นชื่อภาษาไทยเลย ส่วนแอปที่ดาวน์โหลดมานะครับ ก็จะเป็นภาษาอังกฤษอยู่ หรือแอปของ Google ด้วยนะครับนี่ครับ ครับถูก skin ไปหมดเลยนะครับนะครับ ในส่วนของ Google Service ก็มี Mobile Service ก็มีครบนะครับ ทั้ง Google Mail นะครับ Google Sync นะครับ Gtalk Market นะครับ มาพร้อมทั้งหมดเลยนะครับ Notification Bar ก็ถูกปรับแต่งนะครับ โดยที่มี สอง แท็บนะครับ เป็นแท็บแสดงสถานะแบตเตอรี่นะครับ ตอนที่เวลาสัญญาณแล้วก็ข้อมูล การเปิดปิด Wi-Fi Bluetooth สามารถทำได้ที่จุดนี้เลยนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็เป็น notification bar เหมือนเดิม คือมีการแจ้งเตือน message call log อะไรเงี้ยครับ miss call หรืออะไร การ drag and drop widget ก็ทำได้เช่นกันนะครับ เป็น ปกตินะครับ นี่ครับ มี widget เพิ่มเข้ามานะครับ เช่นพวก messaging หรือว่าจะเป็นในส่วนของ หุ้นนะครับ เพลงพยากรณ์อากาศ แล้วก็นาฬิกาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผม widget ไอคอนได้ตามสบายครับ ไม่มีปัญหานะครับ ซี พี ยู ของตัว A88 เนี่ยนะครับ เป็น ซี พี ยู ของ Qualcomm หกร้อย เมกะเฮิรตซ์ นะครับ ซึ่งมีความเร็วในการทำงานพอสมควรทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาทดสอบการรันเกมแบบสามมิตินะครับ โดยเราจะลองที่ Raging Thunder นะครับ นี่ครับ Raging Thunder เป็นเกมที่ สามมิติที่ถือว่า สมบูรณ์แบบพอสมควรนะครับในตลาด Android นะครับ เพราะว่า ซึ่งตัวนี้ก็ port มาจากฝั่งของ iPhone อีกทีนึงครับ นี่ครับ เดี๋ยวลองเล่นดูเลยนะครับ Single Race Instant Race แล้วครับ สังเกตว่า ไม่มีอาการกระตุกนะครับ สามารถ เป็นเกมสามมิติเต็มรูปแบบนะครับ แต่ก็สามารถ <coughs> render ภาพได้ทันนะครับ คราวนี้ก็จะไปดูในส่วนของ คีย์บอร์ดภาษา thai นะครับ ที่ติดมากับตัวเครื่องนะครับ แล้วก็รวมถึงตัวอักษรภาษา thai ด้วยนะครับ นี่คือคีย์บอร์ดที่มากับตัวเครื่องนะครับ สังเกตว่า จะมี ทั้ง thai และอังกฤษในตัวเลยครับ ไม่ต้อง install เพิ่มจาก Market นะครับ แล้วก็มีระบบ Dictionary นะครับ คือ มีการทายคำนะครับ อย่างเช่น นี่ครับ สามารถจะ เลือกคำจากด้านบนได้นะครับ นะครับ แล้วก็สังเกตนะครับว่าแอปที่อยู่ใน Market เนี่ยก็สามารถทำงานได้ ค่อนข้างโอเคนะครับ อย่างเช่นตะกี้ที่จะทดลองทดลองเกมไปแล้วนะครับ อันนี้จะมาลองดูของตัว Twitter ตัวต่อตัวนะครับผม นี่ครับก็ ทำงานได้ลื่นไหลนะครับ เช็คข้อความได้ปกตินะครับ Task Panel นะครับจะสังเกตว่าอ่ะ นะครับมี Memory เหลือ ห้าสิบเอ็ด เมกะไบต์ครับ ซึ่งตัว RAM ของ เจ้า A88 นี่ก็ให้มา สองร้อยห้าสิบหก เมกนะครับ ก็ค่อนข้างจะ เหลือกินเหลือใช้พอสมควร นี่ครับ แล้วก็นี่คือภาพที่เราทดลองถ่ายมานะครับ จาก กล้องของ ห้าล้านพิกเซลของเจ้า รูปนี้ก่อนรูปนี้นะครับ เป็นรูปที่ถ่าย ถ่ายโดยเป็น auto white balance นะครับ ซึ่งปัญหาคือมันดิ มันภาพมันจะออกโทนเขียวๆ คือมันเหมือนกับ detect detect ไม่ดีนะครับ พอผมปรับ ปรับในส่วน white balance ให้กลายเป็นไฟ หลอดไฟก็ถ่ายออกมาได้สีสันโอเคเลยครับนี่ครับ ในส่วนของ Multi Touch นั้นนะครับ ไม่ได้ support โดย โอ เอส นะครับ แต่มีการเขียนเข้าไปในแอปนะครับ แอป Gallery นี่ Multi Touch ได้นะครับ สามารถ Pinch Zoom ได้นะครับ อีก แอปหนึ่งที่สามารถทำได้คือเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ที่สามารถ Pinch Zoom ได้นะครับเดี๋ยวลองเข้าเว็บกันดู นะครับ บนเว็บเบราว์เซอร์นะครับสังเกตนะครับว่าเนี่ย เนี่ยครับสามารถทำ Multi Touch ได้นะครับ Pinch Zoom นะครับ สังเกตนะครับว่าเบราว์เซอร์ตัดคำให้ด้วยนะครับ อย่างเช่น เนี่ยครับพอเราซูมเข้ามาขนาดจอ คำก็จะถูกตัด ตัดให้พอดีกับจอครับลองสมมติว่าเราขยายไปก็จะเป็นปกติเห็นไหมครับ ความยาวของบรรทัดจะจะถูก จะถูกตัดให้อ่านง่ายบนหน้าจอเดียวไม่ต้องลากไปทางซ้ายขวานะครับ นี่ครับทำงานก็จะลื่นไหลทีเดียวนะครับ คราวนี้แล้วก็บางคนก็บ่นครับว่า เอ๊ะ หน้าตาของ home screen ของ A88 นี่ดูไม่ค่อยสวยเลยนะครับ ในตรงนี้นะครับเราก็มีพวกแอปพลิเคชันพวก Home Replacement แก้นะครับ เช่น ตัวที่ผมโหลดมาใช้งานก็ จี ดี อี นะครับ นะครับ จี ดี อี ก็ทำหน้าที่แทนหน้า home เห็นไหมครับ มี layout icon นะครับ สามารถปรับแต่งได้นะครับ นี่เป็นลักษณะของ Cube Rotation นะครับนี่ครับ รวมถึงตัว จี ดี นี่ก็ปรับแต่งได้เหมือน Home Screen ทั่วไปเลยนะครับ สามารถ drag and drop ไอคอนได้ครับ ทีมงาน droidsans ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ นี่ก็ลาไปเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ